หัวกันด้วย การ กั้นปลาหนีนะครับ <laughs> นี่นี่คือที่ของเราน้ำมันเต็มหมดแล้ว เราก็ กั้นไม่ให้ปลาหนีออกไปนะครับเราทำเป็น หลี่นี่นี่คือการทำงานของเกษตรกรเนาะ วันนี้ก็ ขุดดินบริเวณนี้มามาทำ ทำที่กั้นน้ำข้างข้างบน ไม่ได้กั้นไม่ให้น้ำออกนะครับ แต่ กั้นเพื่อให้ปิดช่องสุดท้ายของ ของตาข่าย ปลาจะได้รอดไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวนี้มันหนีไปเยอะแล้วล่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกเยอะ แต่วันนี้ผมจะพา มาพิจารณาในกรณีของ เอ่อเรื่องการทำมะพร้าวนะครับ การ วันนี้นี่ข้อปรึกษานะครับ ข้อปรึกษาข้อคิดเห็นก็แล้วแต่นะ ก็คือการ ปลูกมะพร้าวนั่นเองครับ นี่ที่ผมปลูกมาตัวนี้ได้สองสามปีแล้วนะครับ แต่การบำรุงไม่ดี ผมจะปกติตลิ่งที่เราตลิ่งที่เรามีนะครับ เราก็จะ เป็นตลิ่งที่สระน้ำเราก็ทำตลิ่ง แต่มันมีปัญหาว่าเรา ถ้าเราไม่ทำทางเดินเนี่ยเราจะตัดหญ้าไม่ได้นะครับ ผมก็เลยทำทางตัดหญ้า เดินแล้วก็มะพร้าวทำไมปลูกริมขนาดนี้ หย่อนลงในน้ำเลยเนี่ย ก็คือผมใช้ประโยชน์ ตกน้ำครับตกน้ำตกน้ำครับผม มาริมเกินไป ลื่น ลื่นมากนะครับ นี่ถ้าจะเห็นว่าผมปลูก ติดน้ำไปเลยนะครับ ระดับน้ำที่เราต้องการคือ ตอนที่เราปิดน้ำไว้ สวนผมจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ น้ำเค็มนะครับ สูบน้ำขึ้นมาไม่ได้ ก็เลยจำเป็นต้องทำคลอง เพื่อที่จะเก็บน้ำนะครับ นี่คลอง นะครับ ก็จะรอบบ้านผมไปเลยนะ ทีนี้ลำคลองคือตลิ่งนี่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์ แม้แม้จะเห็นว่าผมปลูก ต้นพยุงนะกับต้นตะเคียนข้างบน แต่ถ้าริมขนาดนี้เนี่ย เสียดายนะครับ <laughs> ว่างไปอีกสองว่าว่างไปอีกประมาณเมตรหนึ่ง ก็เลยปลูกมะพร้าวให้มันหย่อนลงไป ในน้ำเพราะว่า มันคือทรงพุ่มมันจะไม่ได้ติดพวกต้นไม้อื่นนะครับ ก็เลยให้ลงไปในน้ำเยอะหน่อย ที่โล่งข้างบนเราก็เก็บเลย นะครับ ก็เราก็จะได้ประโยชน์จากการ จาก เขาเรียกว่าตลิ่งของสระอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ แต่ก่อนก็ปลูกพวก นี่นะครับไอ้ มะม่วงหิมพานต์อยู่ไม่ได้ครับ เพราะว่า เวลาฝนตกชุกๆแล้วน้ำขึ้นมานี่ เขาก็จะล้มลงในน้ำเลยมะพร้าวนี่น่าจะอยู่ได้ เพราะว่าปีนี้ปีที่สองที่สามแล้วนะ ถ้าโตขึ้นรากเขาก็ต้องมาคลุมข้างบนนะครับ ซึ่งก็มีพวกตะเคียนเป็นหลักอยู่ อาจจะมาพันกัน แล้วดึงไม่ให้ ไอ้นี่มันเสียหายมากเกินไปเนาะ นี่สังเกตแล้วนี่ปลูกได้สวยนะครับ แปลงนี้เพราะว่า ติดน้ำพอดีพอดีเลยนะ ก็ ลงมาแช่นิดหนึ่งแล้วมีส่วนโค้งด้วยนะครับ ก็เราจะมีทางเดินอย่างนี้แหละ ผมก็จะมาตัดหญ้าแบบนี้ได้ง่าย นะครับ การข้อปรึกษาไม่ข้อคิดเห็นนะ ในรอบนี้ก็คือ การที่เราจะใช้ประโยชน์จากตลิ่งเนี่ยนี่นี่ถูกต้องไหมแบบนี้นะครับ ส่วนว่าการจะได้ผลผลิตที่ดีไหมนี่ อันนี้ตอบยังไม่ได้นะ เพราะว่า มันยังไม่มีการ การได้ผลผลิตเลยนะ ก็เพิ่งสองสามปีเนาะ รูหนูนะครับ แต่ก็วันนี้ให้มาดูความสวยงามการจัดระเบียบ ว่าขนาดตลิ่งก็ยังใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็จะเลื่อยไปเรื่อย เรา ไปดู คือตลอดคลองประมาณ สามร้อยเมตรจะมีมะพร้าวหมดนะครับ แต่เพียงแต่ว่าปลูกไม่พร้อมกันมันก็จะถึง สะพานเล็กเลยนะครับนี่เที่ยวปิ่มๆนิดนึง ก็สำคัญนะครับในการ ทำ ปลูก ปลูกริมตลิ่งอย่างนี้นี่เราต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ เพราะว่าการที่ไม่ทำความสะอาดหญ้าคาอะไรเกิดขึ้นมากนี่ มันก็อาจจะมีหนูมีอะไร ซึ่งทำให้มาขุด ต้นไม้เรา ถ้าแปลงนี้ก็จะสังเกตว่า ข้างล่างจะไม่มีต้นพวก ต้นไม้ยืนต้นแล้ว มันก็จะอยู่ริมมากเลยนะครับ อาจจะโค่นทิ้งก็ยังไม่รู้นะครับ นี่ตะเคียน ก็แล้วแต่เขาก็แล้วกัน อยู่ได้ก็ช่าง อยู่ไม่ได้ก็ช่าง <laughs> แต่ตรงนี้เนี่ยมะพร้าวนี่โอเคแล้วเห็นไหม มันได้ระเบียบมากเลย นะครับ กลุ่มนี้ก็จะเลยไปนู่นเลยนะครับ แต่การปลูกมะพร้าวนี่ อย่างหนึ่งต้องเราคำนึงถึงนะครับ ก็คือให้เรามาดูด้วงบ่อยๆนะครับ อาจจะวันสองวันนะ มันจะมีด้วงแรดนี่ ชัยลงไป ถ้าชัยลงไปนี่เหมือนต้นนี้นะครับ ชัยลงไปก็ชัยลงไปตรงกลางๆเลยนี่ ตายแล้วนะครับนี่ ตายแล้วเพราะว่าไม่มีหน่อไม่มียอดขึ้นมาเลย ต้นนี้ต้องตัดทิ้งได้แล้วนะครับ ที่มันเขียวเขียวอยู่นี่ ใบเขียวนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว นี่คือความพลาดของเราเนาะไม่ได้ไม่ได้มาดูเป็นเดือนนะครับ ส่วนเรามาทันนี่ เหมือนตัวนี้นี่ เหมือนที่นี้เรามาทัน นิดหนึ่งเขาเจาะตรงนี้มันก็จะนู่นเขาก็แทงกันไปถึงนู่นได้ คือเขาไม่ได้เข้าลำ คือตัวที่กลางนี้ลงไปนะครับ เราก็มาฉีดยาใส่ หรือไม่ก็เอามาเหล็กมาแทงเขานะครับ ก็จะตาย ก็นู่นเลยให้ดู มะพร้าวผมก็จะปลูกเป็นแนวริมไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนะครับ จะเห็นว่าริมเหมือนกันนะครับ นี่ที่ปลูกใหม่เพิ่งปลูกได้ปีหนึ่งนี่เอ่อยังไม่ครบปีเท่าไหร่หรอกครับ ฝน กลางฝนที่แล้วนี่ยังไม่กลางฝนเลย ก็เหลืออีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็ปลูกริมตลิ่งเหมือนกันนะครับ ระดับน้ำประมาณนี้ ตัวนี้คือปลูกเราเอา เราเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือรูปธรรมมากกว่านะ ที่เราทำอย่างนี้นี่หนึ่งใช้ประโยชน์จากตลิ่ง สองนี่เราต้องการให้เขาเป็นวิวที่สวยงามนะครับ มันก็จะขึ้นถ้าสูงขึ้นไปก็จะขึ้นแบบสวย อาสระน้ำนี่ก็จะมีล้อมรอบด้วยด้วยมะพร้าวนะครับ ดู มะพร้าว ก็จะล้อมรอบด้วยมะพร้าว จนเต็มสระเลยนะครับ ถ้าปริมาณเนาะปริมาณถ้า ถ้าเราทำถ้าเราคิดว่า เราหาเงินจากเขาได้ ประมาณสัก ต้นละหนึ่งพันบาทต่อปีอย่างนี้ มันก็จะทำให้เรา ของผมนี่ปลูกประมาณ ร้อยหกสิบ ประมาณนี้นะยังไม่ถึงสองร้อยต้น โอ้ถ้าได้ต้นละพันนี่แสนกว่าบาทเลยนะครับ ได้เยอะกว่าทำนามากเลย อันนี้นี่เป็นเพียงความคิดนะครับแต่วิธีทำนี่เราทำเพื่อให้เกิด เกิดลักษณะที่เราต้องการก็คือมีต้นมะพร้าวนี่ทำความร่มเย็นให้กับพื้นที่เราแล้วก็สระน้ำเรานี่ อย่างอย่างคือยังไงให้มันชุ่มชื่นไม่เหมือนคนอื่นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วก็ปิดปิดตัวหนึ่ง ไว้ก็คือตัวที่ปิดก็คือ ปิดความอ่อนด้อยของพื้นที่เราซึ่งเจาะน้ำไม่ได้นั่นเอง เราจำเป็นต้องทำคลองและหนองน้ำเยอะมากเลยนะครับดู เพราะฉะนั้นนี่น้ำเหล่านี้จะไปรดต้นไม้อื่นๆนะครับพวกกล้วยพวกอินทผลัมนี่แล้วต้นมะพร้าวก็รดเหมือนกันการที่ทำสปริงเกอร์ใส่ต้นแบบนี้เนี่ย ทำให้โตไวนะครับถ้าบำรุงแบบนี้นะน่าจะประมาณ สามปีน่าจะมีลูกนะสามสี่ปีไม่เกินนั้นนะครับ โอเคนะครับวันนี้นี่ พามาดูแนวความคิดของการปลูกมะพร้าวพวกเราจะไปปรับอย่างไรก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ แล้วแต่พื้นที่ที่บางคนเขามี เดี๋ยววันหลังผมจะไปถ่ายสวนหนึ่งให้ดูเขาปลูกเต็มพื้นที่แล้วเขาแต่ คือเขามีน้ำนะครับเขาไม่จำเป็นต้องทำระบบน้ำไว้ของเรานี่ไม่มีน้ำใต้ดิน เราต้องทำหนองไว้คลองผมนี่ยาวประมาณสามร้อย กว่าเมตรนะครับแล้วก็มีหนองแบบใหญ่ๆแบบนี้นี่ เยอะมากซึ่งใช้ ทุนทำก็ประมาณสามแสนกว่านะครับ โอเคนะครับวันนี้ พบกันด้วยแนวความคิดการปลูกมะพร้าวกันแล้วกันนะครับ ขอพวกเราจะได้ประโยชน์ครับผมสวัสดีครับ